หมวดที่ 5ว่าด้วยทยานะ วันหนึ่งพระสังฆปรินายกได้แสดงธรรมแก่ผู้มาชุมนุมฟังด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ในระบบการเจริญกรรมฐานภาวนาของเรานั้น เราไม่ได้กำหนดลงไปที่จิต จิตปัจจุบันซึ่งแตกต่างอย่างตรงกันข้ามกับจิตเดิมแท้ หรือกำหนดลงไปที่ความบริสุทธิ์ หรือว่าเราไปจับเอาตัวความหยุดนิ่ง ปราศจากความเคลื่อนไหวทุกประการก็หาไม่ได้ สำหรับการกำหนดจดจ่อลงไปที่จิตนั้นไม่ควรทำ เพราะจิตเป็นของมืดมัวมาเสียก่อนแล้ว และเมื่อเรามองเห็นชัดว่ามันเป็นเพียงตัวมายาตัวหนึ่งเท่านั้นแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปจดจ่อกับมัน สำหรับการกำหนดลงไปที่ตัวความบริสุทธิ์นั้นเล่า ตัวธรรมชาติแท้ของเราก็บริสุทธิ์อย่างแท้จริงอยู่แล้ว และตลอดเวลาที่เราขับไล่อกุศลวิตกออกไปเสียให้สิ้นเชิง มันก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในตัวเรา นอกจากความบริสุทธิ์อย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นด้วยอกุศลวิตกนี่แหละ ที่ทำให้ตถตาต้องเศร้าหมองไป ถ้าเราเพ่งจิตของเรากำหนดลงไปที่ความบริสุทธิ์ เราก็มีแต่จะสร้างอวิชชาอันใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเท่านั้น คืออวิชชาแห่งความบริสุทธิ์ เพราะเหตุที่อวิชชาเป็นสิ่งที่ไม่มีที่ตั้งอาศัย จึงเป็นความเขลาที่เราจะไปอิงอาศัยมัน ตัวความบริสุทธิ์นั้นไม่มีสันฐานไม่มีรูปร่าง เสมือนบางคนที่อุตริถึงกับประดิษฐ์รูปร่างของความบริสุทธิ์ขึ้นมา แล้วก็กุลีกุจออยู่กับมันในฐานะเป็นปัญหาสำคัญของความหลุดพ้น เมื่อถือหลักความคิดเช่นนี้คนเหล่านั้นก็กลายเป็นผู้ขับไล่ไสส่งความบริสุทธิ์เสียเองแล้ว จิตเดิมแท้ของเขาก็ถูกทำให้เศร้าหมองไปเพราะเหตุนั้น ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย พวกที่ฝึกตัวอยู่ในความแน่วไม่หวั่นไหวนั้น แม้จะได้เผชิญกับคนทุกชนิด เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็นความผิดของผู้อื่นอยู่เสมอ เขาไม่มีอะไรวิปริตผิดแปลกไปจากเดิม เมื่อประสบบุญหรือบาปความดีหรือความชั่วของผู้อื่น เพราะลักษณะเช่นนี้ย่อมอนุโลมต่อความแน่วไม่หวั่นไหวของจิตเดิมแท้ ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย คนที่มีจิตยังมืดนั้น อาจสงบเฉพาะทางร่างกายภายนอก แต่พอเผยอริมฝีปากเท่านั้น เขาก็ติชมวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นด้วยเรื่องบุญบาปความสามารถความอ่อนแอความดีหรือความชั่วของคนเหล่านั้นเหล่านั้น นี่แหละ เขาเฉออกไปนอกทางแห่งสัมมาปฏิบัติอย่างนี้เอง อีกฝ่ายหนึ่งการที่จดจ่อง่วนอยู่ที่จิตของตนเองหรือที่ความบริสุทธิ์ ก็กลายเป็นสิ่งสะดุดกีดขวางในหนทางด้วยเหมือนกัน ในสมัยอื่นอีกพระสังฆปรินายกได้แสดงธรรมแก่ผู้มาชุมนุมฟังด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย อย่างไรเรียกว่าการนั่ง เพื่อการกรรมฐานภาวนา ในนิกายของเรานี้การนั่งหมายถึงการได้รับอิสรภาพอันเด็ดขาด และมีจิตสงบได้ในทุกๆกรณีที่แวดล้อมเข้ามาจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายข้างดีหรือเป็นอย่างใดมา การกรรมฐานภาวนานั้นหมายถึงการเห็นชัดแจ้งในภายใน ต่อความแน่วไม่หวั่นไหวของจิตเดิมแท้ ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย อะไรเรียกว่าทยานะหรือฌาน และสมาธิ ทยานะหมายถึงการหลุดจากความพัวพันด้วยอารมณ์ภายนอก ทุกประการ และสมาธิหมายถึงการได้รับสารติในภายใน ถ้าเราพัวพันอยู่กับอารมณ์ภายนอก จิตภายในก็จะปั่นป่วน เมื่อเราหลุดจากการพัวพันด้วยอารมณ์ภายนอกทุกอย่างแล้ว จิตก็จะตั้งอยู่ในสันติ จิตเดิมแท้ของเราเป็นของบริสุทธิ์อยู่แล้วอย่างแท้จริง แล้วเหตุผลที่ว่า ทำไมเราจึงปั่นป่วนนั้น ก็เพราะเรายอมตัวให้อารมณ์ซึ่งแวดล้อมเราอยู่ ลากเอาตัวเราไป ผู้ที่สามารถรักษาจิตของตนไว้ไม่ให้ปั่นป่วนได้ ไม่ว่าจะอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมชนิดไหนหมด นั่นแหละชื่อได้ว่าบรรลุถึงสมาธิ การเป็นอิสระไม่พัวพันด้วยอารมณ์ภายนอกทุกอย่าง ชื่อว่าทยานะ การลุถึงสารติในภายในชื่อว่าสมาธิ เมื่อใดเราอยู่ในฐานะที่จะเล่นฌาน และดำรงจิตในภายในให้ตั้งอยู่ในสมาธิ เมื่อนั้นจึงชื่อว่าเราได้ลุถึงทยานะและสมาธิ ข้อความในโพธิสัตว์ศีลสูตรมีอยู่ว่า จิตเดิมแท้ของเรานั้นเป็นของบริสุทธิ์แท้จริง ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย เราจงเห็นชัดความข้อนี้เพื่อตนเองทุกเมื่อเถิด เราจงฝึกตัวเอง ฝึกฝนมันด้วยตนเอง และลุถึงพุทธภาวะด้วยความพยายามของตนเองเถิด